สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาเจออีกแล้วครับ กับช่องขวัญชัยเกษตรมือใหม่ครับผม ตามที่สัญญาไว้ผมที่คลิปที่แล้วผมทำคลิปที่ไปดูเครื่องที่สั่งเครื่องช่างเขาไว้ครับ ก็วันนี้ช่างเขาก็มาติดตั้งเครื่องครับผม แต่ตอนถ่ายมันเสียงมันขาดได้หายผมผมก็เลยมาอธิบายอีกทีครับ ก็อธิบายคร่าวๆผมบางทีช่างเขาทำงานผมก็ไม่อยากรบกวนครับ <laughs> ก็บรรยากาศก็เดี๋ยวถ่ายเรื่อยๆ มันก็จะประมาณนี้ครับ ช่างเขาก็ทำงานกันอยู่ครับ ตอนนี้เขากำลังกรอกน้ำใส่ท่อดูดนี่ครับ เดี๋ยวพาเดินลงไปดูท่อดูดครับ ท่อดูดตัวนี้ยาวประมาณสิบสองเมตรครับ ม้วนหนึ่งพอดีครับผม ก็นี่นะครับ ยาวลงมาถึงคลองพอดี ก็ดูดใช้ท่อเป็นท่อสี่นิ้วครับผม นี่ก็คลอง เป็นคลองเขาเรียกอะไรคลองธรรมชาตินะผม แล้วฝั่งตรงข้ามนี้ก็จะเป็นสวนทุเรียนเหมือนกันครับ แล้วก็มีบ้าน แล้วก็เหมือนบ้านเขามาพักอะไรประมาณนี้ที่พักเขาน้ำก็มีทั้งปีครับผม ขึ้นลงตามฤดูกาลครับ หน้าแล้งก็น้อย หน้าฝนก็เยอะ นู่นครับ เขาลูกนู้นครับที่เห็นไหมครับ ที่เราจะดันขึ้นไปแต่ไม่สูงขนาดนั้นครับ
โอ้ย
เก้าหก คือตัวที่ช่างเขากำลังทำอยู่นี้มันก็คือเช็ควาล์วครับผม ที่จะไม่ให้น้ำมันตีกลับมา
เทกาวทิ้งเลย
ก็ตอนนี้เขาก็นี่ครับกำลังจะเตรียม
เลยวันนี้
เตรียมใส่เช็ควาล์วตัวเมื่อกี้ครับ ก็จะมาใส่อยู่ตรงนี้ครับผม กันน้ำย้อนกลับมาเพื่อที่จะไม่ให้มันไปกระแทกเครื่องมาก ก็ใส่เช็ควาล์วกันไว้ครับผม ก็ตอนนี้ช่างเขาก็กำลังดัดท่อครับผม นี่ก็คือเป็นประสบการณ์ของเขาที่ช่างเขาทำมาครับ ไม่ต้องใส่ข้อต่อข้องอครับผม ใช้วิธีการโค้งท่อครับ ดัดท่อเพื่อที่จะลดแรงเฉื่อยอะไรประมาณนี้ครับที่ผมถามช่างเขาครับ ถ้ามีข้อต่อเยอะๆมันอาจจะเป็นเหมือนแรงเฉื่อยแรงอะไรของเขานะ ตามวิถีช่างเขาครับผม เขาก็ดัดท่อเสร็จแล้วก็เอาน้ำมาราดให้มันแข็งตัวเหมือนเดิม นี่ครับเช็ควาล์วที่ผมบอก เขาก็จะใส่ยิงน็อตลงไปด้วยครับ เพื่อความแข็งแรงครับ แล้วก็นี่ครับกำลังประกอบ ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยครับผม และตอนนี้ ติดตั้งเครื่องก็เสร็จแล้วครับ และตอนนี้ช่างก็ก็กำลังอธิบายการใช้งานเครื่อง กับพี่เจ้าของเครื่องครับผมเจ้าของสวน ก็อธิบายรายละเอียดการใช้งานการเร่งเครื่อง แรงดัน กี่บาร์สตาร์ทยังไงอะไรยังไงประมาณนี้ครับผม ก็ทำความเข้าใจการใช้งานกันครับผมอธิบาย การดูแลรักษาอะไรประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปข้างบนครับผมเพราะน้ำก็ กำลังดันขึ้นไปเดี๋ยวเราก็ไปดูหัวน้ำอะไร อยู่ บนสวนนะผมไปกันเลยครับ นู่นครับต้นไม้ใหญ่ครับผมตรงที่สูงสุดที่ เราจะต้องดันน้ำขึ้นไปครับ ทางก็จะลำบากนิดนึงครับผม รถธรรมดาก็ขึ้นไม่ได้ครับต้องเป็น วินนะผม เนี่ย นี่ครับ โยกสักทีครับผม เดี๋ยวเราก็เกาะ รถขึ้นไปกับเขานี่นะครับ ไป ดูครับความชัน บรรยากาศก็ ใช้ได้เลยครับสวยงามครับผม จอดนี่เนี่ย
ไม่รู้
แล้วตอนนี้เราก็ขับรถขึ้นมาถึงข้างบนแล้วครับผม ตรงที่เราตั้งเครื่องครับ บ้าน หลังสีส้มนะผม มานี่ก็ประมาณห้าร้อยเมตรครับ เดี๋ยวตอนนี้เครื่องก็กำลังทำงานอยู่ น้ำก็น่าจะดันขึ้นมาเรื่อยครับ เราจะดันขึ้นให้ได้สูงสุดข้างบน ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ ยังได้ยินเสียงเครื่องนะครับ นี่ครับ หัวน้ำข้างบน เนี่ยผมตอนนี้ก็ รอมาสักพักแล้วครับ น่าจะประมาณสัก ห้านาทีครับผม ตอนนี้น้ำก็ยังนิ่งอยู่ครับ ปลายท่อยังไม่มีน้ำครับ แต่เสียงเครื่อง เริ่มเหมือนรอบมันจะ เร็วขึ้นเรื่อยครับเพราะน่าจะเร่งเครื่อง ก็มารอลุ้นกันครับ ว่าน้ำมันจะขึ้น ถึงข้างบนสูงสุดหรือเปล่าครับผม เหมือน พี่หลวงกับเดฟก็อยู่ข้างบนไปรอดูคนละชั้นครับ ตอนนี้น้ำไม่รู้จะเดินทางมาถึงไหนแล้วไม่รู้ เดี๋ยวก็รอลุ้นกันครับผม ตอนนี้เวลารอน้ำจากนู่นมาก็ใช้เวลาประมาณเกือบสิบนาทีครับผม น้ำเริ่มมาแล้ว แต่ปัญหาก็คือนี่ครับ สงสัยต้องต่อใหม่ครับผม ท่อเมนแตกครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องต่อใหม่ครับผม แต่ก็โอเคครับ ถือว่าประสบความสำเร็จ ไปในระดับหนึ่งครับผม แต่ตอนนี้คือท่อ ท่อเมนมันแตกครับ เดี๋ยวเราต้องต่อต่อเสร็จแล้วผม เดี๋ยวค่อยถ่ายต่อ ก็ถือว่าโอเคครับ แต่ข้างบนน่าจะดันไม่ถึงครับ เพราะท่อตรงนั้นมันแตก ต่อข้างล่างก็ใช้ได้ครับ โอเค นี่ครับผม หลังจากที่ <coughs> ผมต่อท่อเมนเสร็จที่มันแตกข้างล่างนั้นแล้วก็มีอีก สามสี่ ท่อที่มันแตก แต่ผมไม่ได้ถ่ายไปตอนนั้นเพราะฝนมันก็ตก กลัวโทรศัพท์มันจะเปียกครับผม แต่ตอนนี้ก็ไปเปิดเครื่องนะ พี่เขาไปเปิดเครื่องอยู่ตรงบ้านหลังนู้นนะครับ น้ำก็ถือว่าโอเคผมตอนนี้กำลังดัน มันจะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม ห้าแถว หก ประมาณสิบแถวตามสันเขาเนี่ยครับ ตอนนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแถวที่ประมาณแถวที่ห้าที่หก หัวนี้น่าจะตันครับน้ำระเบิดนะครับ มันเหมือนหัวบางหัวมัน อันนี้หลุดแล้ว เมื่อกี้หัวนี้มันระเบิดครับ ผมก็เลยต่อเปียกหมดแล้วตอนนี้ ตอนนี้น้ำก็เริ่มขึ้นแล้วครับ ไปหัวข้างบน พ่อแกก็กำลังดูอยู่ครับ ช่วยกันดูครับผม อีกสองคน พี่กับเดฟก็ไปอยู่ที่เครื่อง ก็โทรประสานกันเลยครับ หัวนี้แรงมากครับ ก็ถือว่าโอเคครับเดี๋ยวก็ค่อยไล่ปรับหัวให้มันได้ ตามที่ต้องการนะผม ก็ปั๊มก็ถือว่าโอเคผม <coughs> เครื่อง ก็สามใบพัดก็ตามที่คลิปที่แล้วที่ผมลงไปครับ ครับ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ไว้คลิปหน้าพาไปเที่ยวไปทำคลิปอะไรเดี๋ยวค่อยเจอกันครับ